วันนี้เรามา unbox ไม้ gimbal จากร้าน Camera City กันครับ รุ่นนี้ราคาไม่ถึง สองพัน บาท ประมาณไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ด้วย ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกัน แพ็คมาดีมากครับผม อันนี้ผมกรีดไว้แล้วนะ อืม ห่อมาเรียบร้อยเลยครับ มีกันกระแทก หลายชั้นมาก มีข้อห้าม ข้อปฏิบัติที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด เน้นเลยนะครับ ก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งต้องใส่โทรศัพท์บนไม้กันสั่น และขยับให้อยู่ในตำแหน่งสมดุลก่อนเสมอ ห้ามเปิดเครื่องโดยไม่ใส่โทรศัพท์เด็ดขาด ข้อสอง ปิดเครื่องก่อนชาร์จแบต และขณะ ขณะชาร์จแบตไม้กันสั่นห้ามเปิดเครื่องเด็ดขาด ข้อสาม ขณะที่มอเตอร์ทำงาน ห้ามใช้แรงฝืนหรือดัดแขนทุกชิ้นของไม้กันสั่นเด็ดขาด เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ที่ผมเลือกมาเป็นยี่ห้อนี้นะครับ หน้าตา รุ่นนี้ราคาไม่แพงเลยครับ Camera City ขายอยู่ไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ข้างในมีอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อืม มีสายชาร์จ สายห้อย ตัวขาต่อขาตั้ง ตัวไม้กิมบอล หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ รู้สึกจะมีให้เลือกสองสี มีสีขาวกับสีดำ ผมเลือกสีดำมา กลัวสีขาวมันจะสกปรก <laughs> มีคู่มือ ภาษาจีน อืม แต่ไม่เป็นไร ทาง ทางร้าน Camera City เขามีคลิปสอน เดี๋ยวผมลงต่อเข้าไปในคลิป unbox นี้เลยแล้วกัน สวยงามครับ น้ำหนักกำลังดี ไม่หนัก ค่อนข้างเบา โอเคอะโอเค นั้นเดี๋ยวผมลงคลิปที่ทาง Camera City สอนการตั้งค่าแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆต่อเลยแล้วกัน โอเคเลยงาน งานดีอะครับ ราคาไม่แรงด้วย ไม่ถึงพันเก้าอ่ะ โคตรเจ๋ง
วิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับตัว Gimbal Stabilizer นะครับ hohem iSTEADY X นะฮะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเปิดไม้ gimbal อันนี้คือไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามแต่นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเราจะต้องเอาโทรศัพท์นะครับติดเข้าไปที่ไม้ก่อนนะครับก็คือหนีบเข้าไปก่อนนะครับคือไม้ gimbal มันถูกออกแบบให้เมื่อเปิดเครื่องมอเตอร์มันทำงานทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มีอะไรค้างเอาไว้ที่ที่ตัวไม้เนี่ยมอเตอร์มันจะคำนวณน้ำหนักไม่ได้มันก็จะสั่นหรือว่ารวนนะครับก่อนอื่นนะฮะตั้งแล้วเนี่ยให้เช็ค balance ก่อนว่าน้ำหนักมันตกไปทางใดทางหนึ่งไหมนะครับก่อนอื่นให้เช็ค balance ซ้ายขวานะครับอย่างนี้น้ำหนักมันตกไปทางซ้ายไม่โอเคก็ให้เราขยับนะครับ ให้เราขยับมาทางนี้นิดนึงอย่างเงี้ยฮะ แต่ละรุ่นก็ตั้ง balance ใกล้เคียงกันนะครับ คล้ายๆกันทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับ อ่าต่อมาก็เช็ค balance บนล่างนะครับ อย่างนี้ฮะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวหนีบ ถ้าเราดันมันจะสามารถดันลง หรือว่าดันขึ้นได้นะครับ พยายามดันลงไว้ก่อน ดันให้มือถือมันอยู่ข้างล่างไว้ก่อน เพราะว่าไม่งั้น ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอมือถือรุ่นหนักเนี่ยจอมันจะเงยแบบนี้ เวลาเราตั้งสูงมันจะอย่างนี้ฮะ เนี่ยมันจะเงยเกิน หรือว่าก้มเกิน ซึ่งมันก็ถือว่าไม่สมดุลเหมือนกันนะครับ ให้มันอยู่ในระดับที่ล่างๆไว้ก่อนนะฮะ ดันล่างๆไว้ก่อน ถ้ามันตรงกลางเป๊ะแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนี้ก็ได้นะ แต่ว่าให้เป๊ะขนาดนี้ได้ยิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้มอเตอร์ทำงานเบาลงนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเครื่อง สำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าเป็นการเปิดเครื่องครั้งแรกมอเตอร์มันจะยังไม่ทำงานแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มผม activate ที่แอปพลิเคชันไปแล้วนะครับ ถ้าปกติเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะ จะต้อง activate ในแอปก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ กลับเข้าไปที่ หน้าจอโทรศัพท์ผมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปที่แอปนะครับเปิดใหม่นะฮะ อ่า ทีนี้เนี่ยสำหรับ ตัวนี้นะครับจะใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า hohem Pro นะครับ ตัวนี้นะฮะ จะบังคับให้เราเปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็ location ด้วย location ก็บังคับนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือบลูทูธนะครับ แล้วก็กดไปที่สแกน Gimbal บี ที นะครับ แล้วก็กด Connect อ่า อันนี้ก็คือถ้ามันขึ้นเข้าอัน Connect แล้วมัน Connect แล้วนะฮะ แล้วก็กด Connect เข้าไปที่ตัวนี้อีกทีนึงนะฮะ iSteady แล้วก็กด Start Record ได้เลยนะครับ อ่า โอเค ก่อนอื่นนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนว่าในโหมดมีอะไรให้เลือกบ้าง ก็จะมี Time Lapse มี Photo มี Moment Moment จะเป็นเอ่อ Auto Inception นะฮะ จะเป็นลักษณะของการถ่ายวงกลมโดยที่มันทำให้เรา auto เลยนะครับ ง่ายแล้วก็มีเสียงมีอะไรให้นะครับ ในส่วนของหน้า home ก็คือเข้าหน้าจอเมื่อครู่นี้ที่เพิ่งเข้ามา อันนี้เป็นตัวแสงนะครับ ตัวแสงแฟลชเป็นแสง แสง แอล อี ดี นะฮะ ปุ่มนี้จะเป็นสลับกล้องนะครับ อ่า อย่างนี้นะฮะ อันนี้จะเป็น โหมด จดจำใบหน้านะครับ เป็น face tracking อันนี้จะเป็น object tracking สมมุติว่าเกิดผม set object เอาไว้ตัวนี้นะฮะ มันไม่มี Object เป็นชิ้นเป็นอันก็เลยจับไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการ Control Gimbal นะครับ เป็น Setting ต่างๆ เลือกโหมดมาเลือกตรงนี้นะครับ เป็น Pan Tilt Follow อยู่ตรงนี้นะฮะ เป็น Pan Tilt Follow ก็คือ Follow ทั้งแกน Pan แกน Tilt นะครับ Pan Follow ก็คือ Follow เฉพาะแกน Pan ความต่างคือ ถ้าเกิดเป็น Pan Tilt Follow สังเกต ถ้าผมหัน สังเกตว่าหน้าจอมันหันตาม ขึ้นลงมันหันตาม แต่ถ้าเกิดผมเลือกโหมดเป็น Pan Follow อย่างเดียว เวลาขึ้นหน้าจอขึ้นลงมันจะไม่ค่อยหันตาม แต่อันนี้คือผมไปดันมันเกินแกนนะ อ่า เนี่ยฮะ เวลาขยับมันจะไม่ค่อยหันตามนะครับ ถ้าเกิด all lock all lock คือ ไม่ว่าผมจะหันมือไปทางไหนก็ตามแต่มันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ พี โอ วี คือ all follow all follow ก็คืออิสระครับ หมุนไปตามมือเราเลย ทุกมุมนะครับ อ่า แล้วก็ กลับมาที่การใช้งานโหมดต่างๆนะฮะอาจจะเป็น left right joystick คืออย่างนี้ ถ้าเรา left right joystick เราเลือกเป็น pan เวลาเราหันซ้ายหันขวากล้องจะ กล้องกล้องจะเป็นการหมุนไปทางซ้าย หรือว่าหมุนไปทางขวา แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น roll ปุ๊บ อันนี้จะคล้ายๆกับโหมด exception ของค่ายอื่นก็คือ โทษนะฮะ อืมเอ่อเวลาจะเลือกเป็น roll ต้องเลือกเป็น all lock นะครับ ไม่งั้นมันจะหมุนเป็น pan นะฮะ ต้องเลือกโหมดให้ถูกต้องด้วยนะครับ สังเกตฮะ นี่ฮะ มันจะไม่หมุนซ้ายหมุนขวา แต่มันจะเป็นการหมุนหมุนหมุนโค้งสว่างแทนนะครับ อ่า ต่อมาก็ ผมเลือกไปที่ pan tilt follow นะฮะ เลื่อนลงมานะครับ อันนี้จะเป็นการควบคุมจอยสติ๊กเอาแบบ invert ไหม invert ก็คือหมุนซ้ายไปขวาหมุนขวาไปซ้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ joystick speed เลือกความเร็วในการหมุนนะครับ low ก็ได้ medium ก็ได้ high ผมว่าเร็วไปนะ auto calibration กรณีที่เรารู้สึกว่ามันใช้งานแล้วรู้สึกไม้มันเอียงเอียงไม่ค่อยตรงลองกด auto calibration ครั้งหนึ่งนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วินาที นะครับ ปล่อยมันไปก่อนนะครับผม นี่ฮะมันจะ จัดการของมันนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วิรอมันหน่อยนะฮะ ให้มันทำงานก่อน เวลาที่เปิดเครื่องอยู่จะไปฝืนไปดัดแขนไปอะไรมันนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว จนกว่าจะขึ้น calibration success ห้ามไปแตะ ห้ามไปยุ่งกับมันนะฮะ restore setting ก็คือกลับไป set up เหมือนตอนแรกนะครับ ด้านบนตัวนี้จะเป็นการเลือกความละเอียดวิดีโออะไรต่างๆนะครับ zoom speed ความเร็วในการซูมปุ่มซูมอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ซูมเข้า ซูมเข้าซูมออกตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ซูมเข้าซูมออก มันจะค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะ สำหรับการใช้ไม้ gimbal ในการซูมเป็นปกติ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม power ถ้าเราแตะทีนึง มันจะเป็นการปรับโหมดไปเป็นแบบถ่ายแนวตั้งนะครับ ถ้าแตะอีกทีนึงกลับมาเป็นแนวนอนนะครับ ปุ่ม power เหมือนเดิม สมมุติว่าถ้าเราเล่นอยู่ดีๆ เราอยากจะกลับมา recenter กดสองทีนะครับ สมมุติผมหมุน หมุนไปหมุนมา ผมไม่รู้ว่ามันตรงหรือเปล่า กดสองครั้งนะฮะ จะกลับมา recenter เหมือนเดิมนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นก็จะมีพวกโหมด time lapse โหมดถ่ายภาพนิ่ง moment ตัวนี้จะเป็นพวกฟิลเตอร์สีต่างๆนะครับ ดูวิดีโอกดตรงนี้นะฮะ กดบันทึกได้ที่ตัวไม้หรือที่หน้าจอก็ได้นะครับ ความละเอียดตัวนี้เนี่ยผมชอบตรงนี้มันเลือกได้ถึง สี่ เค เลย ก็ถ้ากล้องตัวไหนมีถึง สี่ เค ก็ใช้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างจาก gimbal ยี่ห้ออื่นสักเท่าไหร่ แต่ดีหน่อยตรงที่มันตัวหนีบมันไม่ต้องไปชนแกนมอเตอร์ มันไม่ได้บังไม้ ไม่ได้บังช่องเสียบไม้ แล้วก็ตัวมอเตอร์ชิ้นนี้มันจะเบี่ยงไปทำให้เวลาที่กล้องบางมือถือบางรุ่นเนี่ย เลนส์มันมาอยู่ตรงนี้ มันชอบถ่ายไปติดแกนมอเตอร์นะครับ แล้วก็แต่จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือตัวนี้จะเล่นมุมก้มมุมเงยไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าพอมันออกแบบแบบนี้มันหมุนไปมันไปชนแกนมอเตอร์เองนะฮะผมขออนุญาตกลับไปใช้เป็นตัวนี้ก่อนเนี่ยมุมก้มมุมเงยมันจะไปได้น้อย แต่ปกติจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วนมากถ้าใช้มุมก้มมุมเงยจะไปอยู่นี้มากกว่าอ่านะฮะจะประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม เวลาใช้งานเนี่ยผมอยากให้ระวังในส่วนของเวลาที่เราจะดันไม้ไป ดันไม้ไปในตำแหน่งที่มันจะชนกับกับตัวมอเตอร์ เพราะว่าไม่งั้นกล้องมันจะถูกบะเบี่ยงเอง เพราะเนื่องจากมันเกินแกนมอเตอร์เขานะครับ ประมาณนี้นะฮะอย่างเช่นอย่างสมมุติผมใช้ all lock นะฮะ สมมติผม all lock อันนี้จะเป็นปัญหาที่น่าจะต้องเจอแน่ๆ ผมใช้ all lock ก็คือปกติมันจะต้องไม่ขยับนะ แต่ถ้าเกิดเราไปหมุนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย สังเกตว่าตัวกล้องหน้าจอมันจะสะบัดกลับ มันจะ turn โหมดกลับมาทันทีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวโทรศัพท์เรามันจะไปชนมอเตอร์นะครับ มันก็จะปรับโหมดให้ ไม่เกิดความเสียหายนะครับ สังเกตเห็นไหมว่าหน้าจอมันเปลี่ยนนิดนึง คือพยายามอย่าอย่าไปใช้มุมก้มมุมเงยเยอะก็แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ